สวัสดีครับ FC ของลุงสวนทุกท่านครับผม เจอกันวันนี้นะครับในเช้าวันพุธที่ 7 เมษายน 2564 นะครับผม นะฮะ วันนี้นะครับก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์สัก 2-3 เหตุการณ์นะครับที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม เหตุการณ์แรกนะครับผม ก็คือเป็นวันที่กองทัพ ของกษัตริย์ราชวงศ์คองบองแห่งพม่านะครับผม แห่งเมียนมานะครับในสมัยโน้นนะครับผม ก็ได้มีการ ตีกรุงศรีอยุธยา แตกเป็นครั้งที่2นะครับผมนะฮะ ก็ เวลา 417 ปีโดยประมาณนะครับผม ราชวงศ์กรุงศรีอยุธยาก็ล่มสลายไปนะครับผมในวันนี้นะครับผมเมื่อปี 2310 นะครับผมนะฮะ โดยการปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมาร่วม 14 เดือนนะครับผมนะฮะ อันนั้นก็เป็นเรื่องเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับผมนะฮะ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับผมก็เป็นเหตุการณ์ที่องค์การสหประชาชาตินะครับ ก็เห็นความสำคัญของ สุขภาพของประชาชนนะครับก็จึงได้ ร่วมกับหลายๆประเทศก่อตั้งวันอนามัยโลกขึ้นนะครับผมเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกชั้นทุกระดับ มีการ มีอนามัยที่ดีรักษาสุขภาพ รู้จัก การกินอยู่นะครับเพื่อให้มีอายุยืนยาวนะครับผมนะฮะเมื่อประมาณ 73 ปีมาแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้ก็เป็นวันอนามัยโลกด้วยนะครับผมนะฮะ สำหรับลุงคนสวนมาเจอกับ FC ทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับ ก็ตรงที่ฐาน บ่อลอยนะครับผมหรือว่าอ่างน้ำแบบลอยนะครับผม นะฮะขนาดเล็กนะครับผม เนี่ยครับผม เมื่อวานนี้ได้มีการทำฐานนะครับเทฐานเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทำโครงไว้นะครับผม วันนี้ก็จะมีการก่อไว้นะโดยช่างใหญ่ของเรานะครับได้เริ่ม ตัวอย่างไว้ให้นะครับผมแล้วก็ ปล่อยให้คนที่กำลังจะมาเป็นช่างใหญ่ต่อไปเนี่ยนะครับผม <laughs> ตอนนี้เป็นช่างเล็กไปก่อนนะครับได้มีการฝึกนะครับผมนะฮะ อันตรงนี้ก็จะกลายเป็นอ่างกลมนะครับผมเล็กๆนะครับผมซึ่งลุงได้คำนวณออกมาแล้วนะครับผมและเมื่อวานนี้ท่านอาจารย์ผ่องนะครับผม <laughs> ท่านได้กรุณาตรวจคำตอบให้แล้วนะครับว่า อ่างน้ำที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3.5 เมตรนะครับผม และก็มีความสูงนะฮะ 1.5 เมตรนะครับ จะสามารถจุน้ำได้ 14.4 คิวนะครับผมนะครับ อันนี้ใช้สูตร พาย r กำลัง 2 h นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> มีการตรวจสอบโดยอาจารย์ผ่องนะครับ ผมได้กรุณาตรวจคำตอบให้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นน้องขุนเนี่ยแน่ใจได้เลยนะครับ ที่ลุงตอบว่าน้ำที่สามารถขังได้จากอ่างน้ำรูปวงกลมเนี่ยนะครับผมนะรูปวงกลมเนี่ยปริมาตรที่ได้เนี่ยก็คือ 14.4 คิวนะครับผมหรือนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งน้องขุนจะบอกว่าหนักกี่ตันนะครับ ก็คงจะประมาณ 14.4 ตันนะครับ ที่จะจุน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงการเกษตรกรรมไร้สารพิษนะครับ ทั้ง ไม้ผลนะครับผมที่มีทั้งมะม่วง ลำไยมะ น้อยนานะครับผม อะไรล่ะ ลำไยละมุดนะครับผม กล้วยนะฮะ แล้วก็มะละกอหลายๆอย่างตรงนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นไม้ป่านะครับผมไม้เศรษฐกิจ เช่นไม้สัก นะครับยางนาตะเคียนทองนะครับหรือว่ามะฮอกกานีนะครับที่ลุงปลูกไว้นะฮะเป็นชายตามชายแดนอย่างละต้น2ต้นนะครับผม นะสำหรับนี้ก็มาเช้าวันนี้ก็มาอัปเดตให้ทราบนะครับว่า งานของเราก็ดำเนินต่อไปนะครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามีความคืบหน้าว่ามีการปล่อยน้ำมาแล้วจะสามารถผสมปุ๋ยได้มากน้อยแค่ไหน ได้ตามแผนที่คิดไว้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวลุงคนสวนมาเล่าให้ฟังอีกเที่ยวนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับทางช่อง Organic Garden by UncleNa นะครับผมช่องอีกทีนะครับผม Organic Garden by UncleNa นะครับผมทั้งช่อง YouTube และ Instagram นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ของลุงคนสวนทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม แค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ